เบียร์น่ะคนเข้าไปฟังธรรมะ คนที่เขามีปัญญาเขาแยกแยะได้ แล้วทุกวันเนี้ยคนส่วนใหญ่เด็กรุ่นใหม่อ่ะคุยเรื่องธรรมะกันอ่ะ คุณก็คิดเอาเอง ตัวคุณอ่ะกองทัพธรรมอ่ะไม่ได้เกิดประโยชน์กับสังคม ไม่ได้เกิดประโยชน์กับชาวพุทธ ไม่ได้เกิดประโยชน์แม้กระทั่งกับพระภิกษุสงฆ์ กองทัพธรรมทำให้พระภิกษุสงฆ์กับชาวพุทธแตกแยกกัน
เสียชีวิตเนี่ยเป็น
เพราะว่าคุณเอาทางโลกเข้ามาอยู่ในศาสนาพุทธ ทนายอนันตชัย มหาหมี
เขาวอบอกกัน ตำรวจวอกันแล้วก็มีกลุ่มไรเดอร์เนี่ยครับขับตามกันไปด้วย
อ๋อไรเดอร์ไปช่วยกัน
ใช่ครับ
โหนกระสือ เออเออโหนกระสือ มึงก็พิมพ์ให้ถูกหน่อยสระอือกูไปไหนน่ะนะมึงก็วันๆก็มาเปลี่ยน อีนี่เนี่ย
30นะฮะ
มึงคิดว่ากูเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ กิเลสกูหนานะมึงคำว่ากิเลสกูหนาเนี่ยใครเม้นอะไรมากูอะด่ากลับนะมึง มึงรู้หรือยังว่ากิเลสหนาขนาดไหน กูไม่ได้คนดีนะ กูอะคนสทรกูไม่ใช่คนดจรมึงมามึงให้กูแปลไหมดจรดีจังเลย
ว่าสองข้อหานี้มันน่าจะไปด้วยกันไม่ได้
ใช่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 
เท่าที่ดูตามพฤติการ
เรื่องจริงเขาได้ผลประโยชน์จากการที่ได้ เพราะว่าการที่จะไปร้องเรียนอะไร ถ้าไม่แจ้งสื่อ สื่อเขาไม่รู้เรื่องนะ สื่อเขาไม่ไปนะ
ทั่วไปที่จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือประมาท
นั่นแหละ ดังนั้นชาวพุทธทั้งหลายอย่าไปหลงกลกองทัพธรรมนะคะ
ลักษณะเหมือนการไล่
อย่าไปหลงกลนะคะ
นะครับ อันเนี้ยน่า
ไม่ว่าเรื่องอะไร ถ้าไม่แจ้งหมายนักข่าวนักข่าวเขาไม่ไปค่ะ
ซึ่งอาวุธที่ใช้คือหลัก
ไม่ไป ดังนั้นเขาหวังผลประโยชน์แน่นอน ทางตรงหรือทางอ้อมก็ไปคิดเอาเอง
คดีเนี้ยที่เป็นเครื่องมือใน
คิดเอาเองค่ะ ระหว่างทนายอนันต์กองทัพธรรมกับอาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์เนี่ยเขาไลฟ์สดอยู่ของเขานะคะ ที่เขาดังก็เกิดจากคนแบบพวกเรานะคะ ไปตัดคลิปเขา
ถ้าเทียบเคียงเคสเนี้ย
ก็จากคนเขาถึงบอกว่าเขาไม่มี FC ไอ้เขาไม่มีด้อมเขาไม่มี
เป็นเรื่องของเจตนา
เออ ที่เขาดังเกิดจากคนแบบพวกเรานี่แหละ เสือกไปตัดคลิปอาจารย์เบียร์ไปแล้วก็ไปต่อยอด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 ไป คนก็ฟังคนก็ขำกัน ก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็เลยเริ่มดังคนก็เริ่มเข้ามาฟังช่องแก เขาไม่ได้เหมือนไอ้พวกกองทัพธรรมที่ต้องนัดหมายนักข่าวไป แล้วไปเกาะคนดังแล้วก็นัดหมายนักข่าวไปแจ้งความเขาเยอะเดินเรียงเรียงหน้ากระดานใส่สูตรน่ะ ดังนั้นน่ะ ระหว่างทนายอนันตชัยอ่ะ ไปศรัทธาอาจารย์เบียร์นู่นกูไม่ได้พูดเล่น เออ อาจารย์เบียร์เขาไม่ได้ไปบอกนักข่าว เขาก็ไลฟ์สดของเขาแบบ ตอนแรกไม่มีคนดูเยอะ ป้านี่เข้าไปดูตั้งแต่ก่อนที่น้องยิงน้องเหยิงนู่นน่ะ ป้าไปดูแล้วป้าก็ไปด่า
ก็เป็นสิทธิ์ของตำรวจแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ด่าเสร็จอ่ะคำพูดของเขาอ่ะสะกิดแค่คำเดียวว่าป้ายังไม่ได้ฟังละเอียด มึงไม่ได้ฟังกู แล้วมึงก็เข้ามาด่าเลยคือพวกพ่อปุ๊บก็เม้นด่าเขาเลยไง
แก้ไขก็ได้
เออป้าก็เลยต้องหยุดฟังเพราะคำพูดเขา คือเราต้องให้ความยุติธรรมกับเขาก่อนที่เราจะไปด่าก็จริงเราก็ผิด พอผิดป้าก็เลยหยุดฟัง พอฟังเสร็จป้าก็เลยเออว่าใช่เขาก็สไตล์เดียวกับป้าไง ดังนั้นป้าจะไปด่าเขาได้ยังไงในเมื่อป้าก็ประมาณหนักกว่าอาจารย์เบียร์อีก
ไม่ยอมเหมือนว่าไม่ยอม
กูก็ลืมดูตัวกูมึงก็คิดเอาเอง ที่กูไม่ได้ลืมหรอกแต่กูไม่ได้ไปทางธรรมะไงตอนนั้นกูก็เลยไปด่า กูอยู่ทางโลกอยู่กูปากหมาเพราะกูอยู่ทางโลกแต่กูเห็นเขาสอนธรรมะแต่ทีนี้กูก็เลยฟังไปฟังมากูก็เลยมีความรู้สึกว่ะใช่กูก็เลย ขอโทษอาจารย์เบียร์ไปตั้งแต่นั้นกูก็ฟังมาเรื่อยๆ ฟังวันไหนว่างก็เข้าไปฟัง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 ก็ไปฟังที่เขาด่าคนอื่นนั่นแหละแล้วก็รู้เรื่องธรรมะ จริงๆอ่ะป้าน่ะเป็นคนไม่งมงายในเรื่องไอ้พวกปีชงปีเชงไม่งมงายในเรื่องสินแสมาตั้งนานแล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่ใช่เลยที่พอไปฟังเขาจริงๆน่ะนะ เพราะป้าน่ะต่อต้านแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนอาจารย์เบียร์แต่ป้าไม่ได้พูดเท่ากับอาจารย์เบียร์เฉยๆถ้าใครติดตามช่องเก่าป้าจะรู้ว่าป้าวิจารณ์เยอะเรื่องหมอดูเรื่องปีชงตั้งแต่ตอนนู้นเพราะว่าป้าไปอ่านคอมเมนต์เจอคนที่เขาอ่ะ ที่เขากลัวในเรื่องดูดวงเพราะหมอดูดังๆชอบไปดูว่าตรงโน้นตรงนี้แล้วมีวันหนึ่งป้าก็เลยไปอ่านเจอคอมเมนต์ใต้คลิปหมอดู เขาก็บอกว่าอะไรวะปีที่แล้วทายว่ากูจะรวยพอมาปีนี้ทายว่าลัคนากูจะตายแล้วเลิกกูยังไม่รวยเลยป้าก็เลยสงสารน่ะแต่จริงๆเขาเมนเล่นๆนั่นแหละป้าก็ไปอ่านป้าก็เลย หยิบมาพูดตอนนั้นอาจารย์เบียร์ยังไม่ดัง
มันเหมือนลักษณะเหมือนเป็นเจตนาที่
ป้าก็วิจารณ์เรื่องนี้มาก่อนอาจารย์เบียร์อีกแต่ว่าไม่ได้วิจารณ์บ่อยเฉยๆแต่ป้าไม่ได้สอนธรรมะไงแต่ป้าจะวิจารณ์เรื่องปีชงปีเชงมาอยู่แล้วแล้วก็พระที่ไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้ว
มาว่ากันเรื่อง
นั่นแหละพอไปเจออาจารย์เบียร์เข้าป้าก็เลย ไม่ใช่ว่าป้าไปงมงายอ่ะป้าก็เลยอยากจะบอกทุกคนที่นี่พอป้าไปดูเห็นพวกเด็กอ่ะเขาคุยกันเรื่องธรรมะหลังจากที่เขาไปฟังอาจารย์เบียร์ขึ้นอ่ะมันก็เลยทำให้ป้ามีความรู้สึกว่าอุ้ยขนาดเด็กเขายังรู้จักแยกแยะแล้วเขายังมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลหมายถึงว่าแสดงความคิดเห็นในทางธรรมะน่ะ
เปิดปากกับภาคภูมิ
เยอะด้วย ป้าก็เลยจะเรียกร้องให้ชาวพุทธอ่ะตื่นได้แล้ว
เบญจออย
เราควรมาจัดการกับกองทัพธรรมได้แล้ว
เพราะเขาเป็นน้ำมันงาดำที่มาพร้อมนวัตกรรม
กองทัพธรรม เป็นช่องว่างระหว่างพระภิกษุสงฆ์กับชาวพุทธ คิดดีๆนะคะกองทัพธรรมเอาทางโลกเข้ามาอยู่ในธรรมะพวกเรา พระภิกษุสงฆ์ไม่เคยมีต่อให้ท่านจะดีจะชั่วท่านก็ไม่เคย ท่านไม่เคยที่จะลุกขึ้นมาฟ้องญาติโยมชาวพุทธ เต็มที่ก็สึกไปไม่งั้นเจ้าอาวาสใหม่ที่อยู่พิจิตรท่านก็ลุกมาฟ้องชาวบ้านชาวพิจิตรแล้วสิ ดังนั้นน่ะชาวพุทธต้องตื่นตัวได้แล้วเพราะว่าหน้าที่ที่จะจัดการก็คือสำนักพุทธไม่ใช่กองทัพธรรม
ส่งฟรีทั่วไทย
กองทัพธรรมตั้งมูลนิธิตัวเองขึ้นมาเองมาหากินกับพระพุทธศาสนาของเราเองก็ถือว่าหากินกับพระพุทธศาสนาเพราะว่าตั้งมูลนิธิกองทัพธรรม
ท้อแต่เรา
คุณจะได้ทางตรงหรือทางอ้อมนั่นก็หมายความว่าคุณหากินกับศาสนาพุทธของพวกเราอันนี้น่ารังเกียจน่าขยะแขยงมากที่สุด
โดยเฉพาะพ่อจ๋าแม่
มาสร้างปัญหาให้กับพระภิกษุสงฆ์ทะเลาะกับชาวพุทธ
ครับเบญจออย Active Plus ที่มา
อันนี้แหละ หนักกว่าอาจารย์เบียร์ กองทัพธรรมหนักกว่าอาจารย์เบียร์ชาวพุทธทุกคนลุกขึ้นมาต่อต้านกองทัพธรรมได้แล้ว
ออย Active
เขาไม่ควรมี
3 กระปุกราคา
เพราะว่าเรามีสำนักพุทธดูแลเรื่องนี้
1 ใบกระบอกน้ำ
ไม่จำเป็นกองทัพธรรมคือกาฝาก กองทัพธรรมได้หน้าทั้งทางตรงทางอ้อม
โทรมาตอนนี้ 02
ทางอ้อมคุณก็ได้หน้าตาทางสังคมพอคุณแกะเกาะกระแสคนดังเกาะพระดังๆสมมุติว่ามีพระดังๆสอนไม่ถูกนะเขาก็ไปละลานพระดังๆอีก
ไทยมี
แล้วเขาก็ได้อยู่หน้าสื่อก่อนที่จะไปเขาก็ต้องแจ้งนักข่าว
มกราคม 2568
เขาแจ้งนักข่าวก่อนนะ
2568 ครับ
กองทัพธรรมกองทัพธรรมมีแต่ได้กับได้ได้หน้าตาให้ตัวเองยืนอยู่แถวหน้าทางสังคม มีชื่อเสียง ทางสังคมอันนี้เขาได้เต็มๆเลย
6 เดือนเลยครับ
เพราะเขาได้ออกสื่อคนทั่วประเทศได้รู้จักเขาแล้วมันก็จะโยงไปถึงอาชีพของเขา เขาอาศัยตรงนี้ให้ตัวเองดัง มันน่ารังเกียจไหมน่ารังเกียจกว่าอาจารย์เบียร์
มีวิตามินและเกลือ
อาจารย์เบียร์ไม่เคยเชิญนักข่าว
ร่างกายเฮโมวิโก
อาจารย์เบียร์ดังก็เพราะคนที่ไปฟังธรรมะไม่ได้ดังจากใครแล้วคนที่ไปฟังธรรมะกับอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ไม่ได้รู้จักแม้แต่คนเดียวอาจารย์เบียร์ก็ไม่ได้รู้จักป้านะคะ
ง่ายได้จ้า
ทุกวันนี้อาจารย์เบียร์ก็ไม่รู้ว่าป้าเป็นใครนะโหนกระสือเนี่ย
เจอ
มึงไปถามอาจารย์เบียร์สิว่าอาจารย์เบียร์เคยรู้จักป้าไหม
อยู่แล้ว
ไม่เคย
ไม่ได้เป็นสบู่แบบที่เราแบบ ทั่วไปได้ตามท้องตลาดที่มีอยู่แบบโอ้เยอะแยะหลายแบรนด์เต็มไปหมด
ป้าก็ไม่ได้รู้จักอาจารย์เบียร์ไม่รู้จัก
จากธรรมชาติ
กูก็รู้จักแต่คนตื่นธรรม
หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Award ก็ดี Best Product of the Year ก็ได้นะครับ
คนที่เป็นฟังธรรมะอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์แทบไม่รู้จักแล้วอีด็อกเตอร์ณัฐนันท์บอกไปสั่งให้อาจารย์เบียร์บอกด้อมด้อมอะไรไม่มีใครเขาไปรู้จักอาจารย์เบียร์ตัวเป็นๆไม่มีใครเขาไปสนิทคุ้นเคยกับอาจารย์เบียร์คนที่ออกมาปกป้องอาจารย์เบียร์ไม่มีใครไปสนิทกับอาจารย์เบียร์พวกมึงเข้าใจอะไรผิดหรอ
เพราะฉะนั้นวันนี้ RS
เขาอะปกป้องความถูกต้องความเหมาะสมกูจะบอกอะไรมึงให้นะอีด็อกเตอร์ณัฐนันท์ ขนาดนี้มึงยังขาดสติ มึงคิดว่าพวกกูสนิทกับอาจารย์เบียร์เหรอ มึงไปถามเลยคนทุกคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องอาจารย์เบียร์เนี่ยไม่มีใครรู้จักอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ก็ไม่ได้รู้จักพวกเราที่อาจารย์เบียร์ตอบน่ะถูกต้องแล้ว แต่ไอ้พวกโง่น่ะคิดว่าตัวเองฉลาดน่ะ คิดว่าอาจารย์เบียร์สร้างขึ้นมามึงบ้าเหรอ มึงไปถามเลยคนที่ออกคลิปปกป้องอาจารย์เบียร์ไม่มีใครรู้จักอาจารย์เบียร์ตัวเป็นๆ ไม่มีอาจารย์เบียร์ก็ไม่รู้จักพวกเรา มึงไปถามดิว่าอาจารย์เบียร์รู้จักโหนกระสือมึงไปถามดิปะ ถ้าอาจารย์เบียร์ไม่ตอบว่าโหนกระสือไหนมันเป็นผีเหรอเดี๋ยว
1,290 บาท
ดีไม่ดีเขาคิดว่ากระสือเป็นๆอีก มึงจะโดนอาจารย์เบียร์ด่ากลับนะมึงอ่ะ กูจะฝากบอกอีด็อกเตอร์ณัฐนันท์นะที่มึงไปบอกให้อาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์เขาเตือนสติทุกคนนั่นแหละว่าอย่าไปโต้ตอบ ให้ดูจิตของเรา ใครจะว่ายังไงก็ไม่ต้องไปโต้ตอบให้เราเอาจิตของเราตั้งมั่น เขาก็ไม่ได้บอกให้ทุกคนไปด่ากลับนะแต่พวกกูด่าพวกมึงเองเพราะพวกมึงอ่ะไม่ได้สติไง ถ้าพวกมึงได้สติพวกกูก็ไม่ด่า มึงเข้าใจหรือยัง
ธนาคารกรุงเทพ
ถ้าพวกมึงหยุดอะพวกกูก็หยุดพวกกูไม่ได้คิดจะไปบวช พวกกูแค่เอาธรรมะมาอยู่ในสติพวกกูมีสติบ้างไม่มีสติบ้างก็เรื่องของพวกกู
สวัสดีครับคุณสายใจ
ดังนั้นมึงอย่าไปโทษอาจารย์เบียร์อีกอาจารย์เบียร์ไม่ได้รู้จักกูด้วยกูก็ไม่ได้รู้จักอาจารย์เบียร์
รับศพสามี
กูจะบอกอะไรมึงให้ อีด็อกเตอร์ณัฐนันท์
ตอนนี้
ไปบอกว่าไปบอกด้อมดูมันดูมัน
อ๋ออยู่ที่วัดไหน
อยู่ที่วัด
มึงก็ไปถามนางแบกนายแบกสิไอ้พ่อใหญ่ทักษิณรู้จักนางแบกนายแบกเพื่อไทยไหมล่ะ
เนาะอยากถาม
ที่มันเอาพ่อใหญ่พ่อทักษิณขี่คออยู่น่ะ
ของชีวิต
ก็ไม่รู้จัก
ค่ะค่ะ
พิธาก็ไม่ได้รู้จักกู
ทราบ
แต่กูก็ปกป้องพิธาปกป้องพรรคประชาชนไงมึงก็กูพวกกูชอบอะทำไม
แล้วก็
อ่า
อันนี้กูยกตัวอย่าง
มี เจตนา
พวกมึงเนี่ยคิดไม่ได้เนาะ
อ่า
ฆ่าผู้
โอ้โห
เจตนา
อื่นในเจตนา แล้วก็ ใช่ไหมขับรถ
ไม่ได้ inner เต็ม
เป็นเหตุให้ผู้อื่น
โอ้ป้าทำหน้าจริงจัง
ค่ะแล้วก็
inner มาเต็มเลย
อ๋อมีการหลบหนีด้วยใช่ไหมแจ้งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
3 ข้อหาแล้วนะ
อิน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 
แล้วมีทนายความหรือยังฮะ
อิน โกรธกองทัพธรรม
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้เดินยังไม่ได้อันนี้
โกรธอีด็อกเตอร์ณัฐนันท์ เลยอิน ป้ายังไม่บรรลุธรรมนะเว้ยป้ายังไม่เอาธรรมนี่ยังไม่เข้านะกิเลสป้ายังหนาอยู่นะ
ก็เลยยังไม่ได้
ถ้าป้าบอกว่าป้าบรรลุธรรมแล้วถ้าป้าเป็นแบบนี้พวกเธอค่อยมาด่า
กังวลใจอะไรไหมท่านถ้าทางคดี
ป้าก็บอกอยู่แล้วว่าป้ากิเลสหนา
ยังไงไหมฮะ
ก็
เข้าใจแล้วนะ
ถามว่ากังวลไหมหนูก็กังวลนะคะเพราะว่า
แบตเตอรี่เหลือ 4% เดี๋ยวป้ามาใหม่นะ
มันมีหลายหลายปากหลายเสียงพูดมาจนแบบว่าทำให้เราแบบว่า
ขอชาร์จแบตก่อน ไปกินข้าวก่อน
ไม่ค่อยมั่นใจในแบบว่าบางคนก็บอกว่าโอ้ประกันไม่ได้บางคนก็บอกว่าเขามีเงินยังไงเขาก็ประกันได้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราไม่ค่อยมั่นใจ
สวยไหมเนี่ย <laughs> เขาน่าจะเคยอยู่ลูกป้าจำหน้าจำเขาได้อยู่แต่เขามาแหย่เล่นเขาเข้ามาอยู่ป้าจำเขาได้อยู่
ดีจะให้ได้
เขาแหย่ป้าเล่นเฉยๆ
ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> คนส่วนใหญ่ ป้าจำแม่นป้าจำแม่น
อะไรขึ้นนะ
ป้าไปแว่นท็อปเจริญมาป้าเลยสายตาดีจำแม่น
ที่คุณฤทธิศักดิ์ก็ไปทำงานปกติใช่ไหม
เหมือนคนไหนวะป้าสวยจัง
งานตอน
นั่นน่ะแสดงว่านางไปแว่นท็อปเจริญมาแล้ว
แล้วก็ประมาณช่วง
ไอ้คนไหนที่มาเมนว่า
พอดี
ป้าทำไมแก่จัง
เริ่มเหมือนว่า
กิตีนกาเต็มหน้ามันยังไม่ไปแว่นท็อปเจริญ
เจอการประสบอุบัติเหตุแล้วก็ลงเพจ แล้วมีเพื่อนที่อยู่แฟลตเดียวกันเขาเห็นก็เลยเรียกหนูที่แฟลต
เนาะ เขาไม่มีประโยชน์ลูกในบรรดาชาวพุทธทั้งหลายขึ้นมาต่อต้านกองทัพธรรมนะคะ
ก็เลย
อย่าให้กองทัพธรรมมาเป็นช่องว่างระหว่าง
หน่อยโดนรถชน
พระภิกษุสงฆ์กับชาวพุทธทั้งหลาย
ตรงนี้
พระภิกษุสงฆ์กับชาวพุทธเขาเคลียร์กันได้
ก็เลยถามว่าเขาเป็นอะไรมาก
นะคะ
แล้วเขาก็เลยเอาลูกให้
เขาเคลียร์กันได้ค่ะก็เปรียบเสมือน
แต่ที่หนูเห็นลูก
ผัวเมียกัน
ก็สติแตกแล้วค่ะเพราะว่า
ตีกันตุบตับตุบตับด่ากันโวยวายก็จบไปก็ support กันเหมือนเดิม
อยู่กับหนูแล้ว ลูกแล้ว
พระภิกษุสงฆ์องค์ใหม่มาก็ดีกันเหมือนเดิม
ไปทำงานนะคะ
ดังนั้นกองทัพธรรมเปรียบเสมือนหากินกับทางพระพุทธศาสนาของเราแล้วอย่าปล่อยให้คนแบบนี้ขึ้นมา
รถให้แม่ แฟนหนูก็เสียแล้ว
หากินกับศาสนาพุทธนะคะ
คุมไว้แล้ว
ดังนั้นชาวพุทธลุกขึ้นมาต่อต้านกองทัพธรรม
คุณสายใจ ได้
เพราะว่าเรามีสำนักพุทธดูแลเรื่องนี้อยู่
ตอนเกิดเหตุหรือยังอะฮะ
จะผิดจะถูกสำนักพุทธจะเป็นคนตัดสินเองกองทัพธรรมคือสทลนะคะ
มันรู้สึก
เป็นทนายทางโลกไม่รู้ไม่ลุ่ง
โหดร้ายค่ะ
ก็เลยไปตั้งมูลนิธิกองทัพธรรมขึ้นมา
มีกันอยู่กี่คนฮะที่ครอบครัวลูกสี่คนเหรอ
ว่าทนายเดชาไม่ว่าความเขาก็ยังเป็นฟลูเอนเซอร์เขาก็ยังมีปัญญาไลฟ์สดมี FC ไปติดตามเขาสอน
ไหนนะ
กฎหมาย
พาแม่ไปหา
ตัวเองทำไมไม่เอาเรื่องกฎหมายมาเสือกมาทะเลอะทะล่ากั้งสร้างมูลนิธิกองทัพธรรมทั้งที่ตัวเองจบกฎหมายควรจะเป็นอาจารย์สอนกฎหมายควรจะเอากฎหมายมาให้ชาวบ้านได้รับรู้ตรงนั้นยังมีประโยชน์กับสังคมอันนี้ไม่มีประโยชน์อะไรตั้งสร้างกองทัพธรรมมูลนิธิกองทัพธรรมขึ้นมาไม่มีประโยชน์แม้กระทั่งกับพระภิกษุสงฆ์ไม่มีประโยชน์แม้กระทั่งกับชาวพุทธ แทนที่จบกฎหมายแทนที่จะทำไลฟ์สดสอนกฎหมายแนะนำกฎหมายขั้นพื้นฐาน
ด้วย
ไม่มี
ก็เห็น
ดังนั้นน่ะกองทัพธรรมอย่ามาหากินกับพระพุทธศาสนาอีก
เขาเป็น
ความฉลาด
ขาเสื่อมเขาจะเดิน
อย่าคิดว่าตัวเองฉลาดแต่ฝ่ายเดียว
ไม่ได้แล้วก็นั่ง
อย่าไปคิดว่าชาวพุทธเขาโง่ ตัวกองทัพธรรมต่างหากหากินกับพระพุทธศาสนา แทนที่จะไลฟ์สดสอนกฎหมาย
ดูแล ต้องรับผิด
ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาเสือกสำนักพุทธมี
เริ่มจากเช้ามาค่าโรงเรียน
ไม่ต้อง
สามคน
ดังนั้นชาวพุทธลุกขึ้นมาต่อต้านกองทัพธรรมนะคะ กองทัพธรรมไม่ได้มีประโยชน์แม้กระทั่งกับพระภิกษุสงฆ์
เย็น
กองทัพธรรมไม่ได้มีประโยชน์กับพระพุทธศาสนา กองทัพธรรมไม่ได้มีประโยชน์กับชาวพุทธกองทัพธรรมมีประโยชน์กับตัวเอง
ค่าไฟค่าบ้าน
ไม่จะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมด้วยซ้ำไป
มอเตอร์ไซค์
ทางอ้อมก็ได้ออกสื่อเวลาไปหาเรื่องกับคนที่มีชื่อเสียง
เนี่ยเขาต้องวิ่งให้ได้
ดูตัวอย่างที่ฟ้องอาจารย์เบียร์ค่ะ
500นี่คือ
ใส่สูทเดินเรียงหน้ากระดานมาเอาน้องผู้หญิงออกมาด้วยทั้งที่ตอนเป็นคดีน้องผู้หญิงเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยซ้ำไป
คือพอดีนะคะแต่ถ้าได้
แต่งตัวเต็มยศ
เก็บไว้
เพื่อสร้างแบรนด์กองทัพธรรมตัวเอง
รายจ่ายที่
คิดว่าชาวพุทธเขาโง่หรือไง
มาตอนสิ้นเดือน
กูจบป .4 ครึ่ง
ร้อยมันคือค่า
กูจะบอกอะไรให้
350
ถ้าไม่สร้างแบรนด์กองทัพธรรมล่ะแล้วจะใส่สูทเดินเรียงหน้ากระดานออกมาทำไม
นี่คือ หมดทุกวันนะคะ
แล้วจะนัดหมายอ่ะนักข่าวทำไม
ไปหาเพิ่มอีกค่า
ขอถามหน่อยทำไปเพื่ออะไร
ผ่อนรถอะไรเยอะแยะไปหมด
ทำไปเพื่ออะไรเป้าหมายก็สร้างแบรนด์ตัวเองไง
มีลูกสาวคนโตที่ทำ
นี่แหละได้ผลประโยชน์จากอาจารย์เบียร์รู้หรือยัง
แต่ว่าเขา
เป็นคู่กรณีกับอาจารย์เบียร์
ช่วยเหลือตัว
ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง
น้องก็มี
ก่อตั้งมูลนิธิกองทัพธรรมก็ก่อตั้งขึ้นมาเอง
เรียนนะคะ
ไม่มีใครให้ก่อตั้งขึ้นมาสำนักพุทธก็ไม่ได้อนุญาต
เดือนหักจากเงิน
มหาเถรสมาคมก็ไม่ได้อนุญาตตัวเองไปขออนุญาตเองคิดกันเองขึ้นมาตั้งกันขึ้นมาเอง
น้องต้องรักษา
มาหากินกับพุทธศาสนาเองอันนี้ถือว่าหากินกับพระพุทธศาสนาไม่งั้นจะตั้งชื่อกองทัพธรรมทำไมมันชัดเจนทนายอนันตชัย
ค่ะ
จะบอกอะไรให้
หายใจก็เป็นแม่บ้าน
หวัดดีค่ะลูก
น้องไปรักษาที่จุฬาค่ะ
ตัวคุณหากินกับพระพุทธศาสนา
เป็นแม่บ้าน
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ก็แต่ก่อนยอมรับว่าแต่ก่อนหนูขายของค่ะแต่พอดี
ตั้งมูลนิธิก็บอกชัดเจนอยู่แล้ว
ก็คือ
กองทัพธรรม
ขาดทุน
นั่นหมายความว่าคุณหากินกับศาสนาพุทธ
สองทางแฟนก็เลย
คุณน่ารังเกียจกว่าอาจารย์เบียร์ไหม
ไม่งั้นเขาก็หาไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครตั้งคุณขึ้นมาชาวพุทธไม่ได้ตั้งคุณขึ้นมาด้วยซ้ำไปทั้งที่หน้าที่หลักก็คือสำนักพุทธสำนักพุทธเนี่ยทางราชการเป็นคนตั้งเขาขึ้นมาอยู่แล้ว
เสาหลักของครอบ
คุณตั้งขึ้นมาเองหากินกับพุทธศาสนาของชาวพุทธเอง
ทางฝั่ง
ยังจะมาฟ้องชาวพุทธอีกเหรอ
เขามาคุย
หน้าไม่มียางอายกองทัพธรรม
ที่กวางเจอที่สนค่ะ
ครับ
ตอนนี้วันนี้เขาไปร้องเรียนอาจารย์เบียร์อะไรอีกไหม
เป็น
ได้ดูข่าวไหมลูกป้าดูข่าวไม่เห็น
เขาก็มาเขาก็
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะคะ แล้วก็เหมือนบอกว่าเขาขอโทษแทนลูกเขาด้วยแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วลูกเขา
ขอบคุณค่ะ สามเณรใช่ไหม
ก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่
ขอบคุณค่ะท่านสามเณรเพราะป้าน่ะรักสามเณรรัก เณรน้อยอยู่แล้ว
เขาบอกลูกเขาเป็นคนแบบว่าไม่ก้าวร้าวไม่หัวร้อนไม่อะไรอย่างเงี้ย
รัก บอกตรงๆเลยเพราะว่าเณรน่ะยังไม่มีกิเลสเยอะ
แต่เขาบอกว่า ในคลิปมัน
เณรน่ะน่ารัก
เขาบอกลูกเขาไม่ก้าวร้าว
อันนี้เรื่องจริงนะสำหรับป้านะ
เกิดขึ้นเขาบอกว่าเขาประมาณเหมือนพูดว่าลูกเขา
ถ้าทำบุญในทำบุญกับเณรน้อยน่ะนะ
ลูกเขาจะไม่มีปฏิกิริยาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเขาบอกอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เขาพูดทำนอง
ท่านที่มามีสามเณรน้อยเข้ามา
แล้ว เนี่ย แล้วมา
กราบนมัสการสามเณรน้อยนะคะ
ผม จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เรียบร้อยนิสัย
โยมโอเคค่ะจะใจเย็นๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เด็กหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่แบบ ไม่ถึงสุดของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาพูด
ได้ค่ะ
แต่ถ้าเราพอจะแปล
อยู่วัดไหน
หมายถึงพูดเป็นภาษาเขาหมายถึง
สามเณรอยู่วัดไหนคะ
พูดไทยแต่ว่า
อ๋อพูดไทย
แจ้งวัดมาด้วยนะคะ
ออกเป็นสำเนียงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็
แจ้งวัดมาได้เลยค่ะ
มาเนี่ยมันสื่อความหมายให้เรารู้สึกได้อย่างนั้น
ใช่ค่ะว่า
ว่าเขาจะสื่ออย่างนั้น
เราฟังอ่ะเราฟังเหมือนว่าเหมือนทำนองขอโทษว่า
วัดใจ
อาจจะเป็นเพราะคนของเราไปทำให้ลูกเขาโมโหหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในความที่เราฟังอะค่ะ
แล้วได้ตอบกลับเขาว่ายังไงไหมอะฮะ
หนูไม่คุยค่ะหนูไม่พูดหนู
โมโห ให้กองทัพทำ
คุยกับฝั่งเขาเลย
วันนี้มีข่าวไหมเห็นบอกว่า 22จะไปแจ้งข้อหาอาจารย์เบียร์เพิ่มขึ้น
ส่วนเรื่องเยียวยารับผิดชอบอะไรยังไงเขาได้คุยไหมเขาได้บอกกับเราไหมฮะ
เขาพยายามจะคุยเขาบอกว่าเขาอาจจะรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเขาขอโทษเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างแต่พอดีว่า
มีไหม
ท่าน
มีไหมคะ
ที่สนนะคะ
ครับ
ท่านบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่อยากให้คุยเพราะว่าขอให้
ป้าอยู่กทมลูก
เยียวยาแค่ค่าทำศพมาก่อนเพราะว่าทางเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะคุยเรื่องนี้ค่ะเพราะ
เพราะว่าพวกเราชาวพุทธน่ะอย่าปล่อยให้กองทัพธรรมมาเป็นช่องว่างระหว่าง
จะให้พูดเลยเราก็ยัง ที่ ชีวิตคนทั้งคนที่หาหนู
พระภิกษุสงฆ์กับชาวพุทธนะคะมันเป็นอันตราย
ได้ ผู้จัดการ ผมไม่กลัวแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้อง
แล้วมันก็เป็นดาบสองคม
เขา ช่วยจัดการมาใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนเรื่องเยียวยาเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เขาก็ยังไม่ได้จัดการมา
เพราะว่าชาวพุทธกับพระภิกษุสงฆ์อ่ะ
เขาคือโอนมาให้ก้อนหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นของคู่กันอยู่แล้ว ก็อยู่ร่วมกันมา
โอนมาให้แล้วก้อนหนึ่ง
แต่ถ้าไม่พอก็ให้แจ้งยอดไปอีกแล้วเดี๋ยวจะโอนมาให้อย่างเงี้ย
ดังนั้น หน้าที่จริงๆก็คือสำนักพุทธนะคะ
โอนมาเท่าไหร่บอก
โอน
เรามีสำนักพุทธดูแล
ให้มา14,000
ไม่จำเป็นต้องมีกองทัพธรรมขึ้นมา
14,000 ได้เดี๋ยว
ดังนั้นอยากให้ชาวพุทธทั้งหลายตื่นได้แล้วแล้วก็ต่อต้าน
เขาโอนมาให้อีก
ที่เหลือคือเรื่องเยียวยาครอบครัวหลังจากนี้
กองทัพธรรมได้เลย
เดี๋ยวยังไงถ้าติดขัดเรื่องทนายอะไรยังไงติดต่อกันมานะบอกกันมานะเดี๋ยวช่วยประสาน
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะท่านสามเณรที่เตือนสตินะจ๊ะ
ได้ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูแลเรื่องงานนี้กันขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณจริงๆครับแสดงความเสียใจครับ
อนุโมทนาค่ะ น้อมรับค่ะ
ค่ะค่ะ
กำลังจะมีพิธีรดน้ำศพ
จ้า
ใช่ไหม
ยินดีค่ะ
เมื่อสักครู่ก็ไปรับศพมากัน
ใช่ผมไปอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
นะครับ เท่าที่ฟังก็
ยินดีเพิ่งเข้ามา
3 ข้อหา
ช่องป้าน่ะพูดหลายเรื่องลูก 10เรื่องควบทั้งเรื่องธรรมะทั้งเรื่อง
มีหลบหนีด้วยหลบหนีก็แจ้ง เรื่องเยียวยาต่างๆก็
ผัวเมียทั้งเรื่องโอจิปถะ
ฟังจากผู้ใหญ่ใจแล้วเนี่ย
เดี๋ยวป้าจะออกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะเพราะว่าแบตเหลือแค่ 6% นะคะ
คือที่จริงเนี่ยนะครับในเรื่องของการเยียวยาเนี่ยคือเมื่อมันเกิดเหตุเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราสามารถรับ
เดี๋ยวก็จะไปกินข้าวด้วย ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย นอนตื่นก็เที่ยง
นะฮะคือเราเยียวยาคู่กรณีมาเยอะ
คนกิเลสหนา ไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขไปแล้วนะกราบนมัสการสามเณรนะคะ
แต่ว่า ครอบครัวศพ นะแต่ว่ามันไม่สามารถคำนวณได้ว่า ความสูญเสียที่เสียไป
ที่เข้ามาเตือนสตินะคะ
นะฮะแล้วก็ค่าขาดไร้อุปการะเอ่ย
ไปแล้วค่ะ
ค่าจัดการงานศพเอ่ยค่าใช้จ่ายต่างๆ